โอ้คือฮ้อนแท้วะ เบิดมือได้ตัวเดียว อุ๊ย
ผู้สาวขุดปูเมื่อยบ่น้อ
ก็เมื่อยอยู่จ้าแต่พอพ้อหน้าเจ้าก็ เซาเมื่อยเดะล่ะ
เอ้ย คืองามแท้
มักก็ให้แม่มาขอ
หรอ ขอเฟซได้อยู่บ่นี่
ได้จ้าโสด
บ่เชื่อดอก
บ่เชื่อก็เข้าไปส่องเฟซข้อยติล่ะ
ไสล่ะเฟซเจ้า
เอาโทรศัพท์มา
โอ้บ่มีอีหลีตัวนี้ ตอนแรกข่อยทักหาเด้อ
จ้า
เออว่าแต่เจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อก้อยจ้า อยู่บ้านเปื่อยเด้อ
โอ้ข่อยชื่อตะวันเด้อ
จ้า
แล้วอ้ายไปหาเฮ็ดเวียกก่อน ได้ผู้สาวคุยเลยเว้ย อุ้ยขอโทษครับ
บ่เป็นหยังจ้า
ผู้สาวชื่อหยังครับ
ชื่อแพม
มีผู้บ่าวแล้วบ่ครับ
บ่จ้า
อันขอเฟซได้บ่ครับ
ได้ นี่จ้า มีผู้สาวแล้วบ่จ้า
บ่ครับ เดี๋ยวตอนแลงผมทักไปเด้อครับ
เอ้ามื้อนี้บ่าววันคือบ่มาวะ แม่นไผละบ่าววัน กับบ่าวนั่นล่ะมาจีบกูโคตรหล่อเลยมึง ป้าป้าไปหาหม้องใหม่กูก็บ่ได้ ฮ้อนก็ฮ้อน เป็นเดนเดบ่าววัน ป๊าดคือได้ผู้บ่าวหล่อแท้
ยะเร็วเร็วเร็วหลังเข้า เร็วเร็วดิ เร็วยะเร็ว หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเร็ว
เสียงหยังวะ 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 แม่นไผวะ หึ ผู้ใดวะ ซุมโตพากันนั่งเฮ็ดหยังนี่
นั่งเล่นนี่ล่ะ แต่โตมาหยังซั้น
ว่าสิมายามปลาคือส่งสิได้ยามใจคนนี่นะ
บื้อ บ่มานั่งเล่นนำกันบ่
นั่งก็นั่ง โตฟังหยัง
ฟังเพลงอยู่ อยากฟังนำบ่ซั้น
ฟังนำแหน่
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้ง
โตชื่อหยังนี่
ชื่อโยตัวชื่อหยัง
ชื่อตะวัน
อ๋อ แป๊บนึงเด้อแป๊บนึง ผู้นี้เห็นบ่
เออแม่นแม่นนี่ละ
โอ้เขาเป็นหมู่กันในเฟซอยู่
เออเดี๋ยวตอนแรกเขาทักมาชวนไปกินเหล้าเด้อ
โอเคโอเคได้ได้
คือสิได้เหงื่อตะเวนแท้น้อกูมื้อนี้เฮ้ย
ตามกระโปรงเธออยากรู้ว่าเธอได้หอบปลาทูเค็มมาไหม ให้ปากที่รอข้างในเธอลอกฉันหรือยัง
แมงง่วงมึงคืองามแต่พอ
โอ้ เลี้ยงว่าได้ขายขี้ แต่ขันเลี้ยง ได้ขายงัว
โอ้ย มึงเฮ็ดหยังอยู่นี่
ไม่ ซักผ้าที่หมอ
โอ้คุยเอ้ย อย่างนี้มันล่ะ
เออวิสกี้
บ่
วันบกวันบก
จะกูนี่นะปะจะบวกได้บ้าปะ
เอาเอาเอา น้ำไม่ได้มาดิ
เฮ้ยสะกดน้ำบ่ต้อง
สกลนครดอก ว่าเป็นสารคามเนาะ เกือบ อ่า หอนทองเหรอ
หอนทองว่าบ้าหอนทองหอนทองว่าบ้า
อย่า
แม่งนี่กูเว่ากูมีเรื่องเว้าพื้นเพื่อนกว่าเพื่อน
ผู้ใด
มึงจากตะวันคุมวัดบ่
บักคาน โอ้ยบักเจ้าสู้ตอนนั้น
มึงคือรู้วะ
จีบผู้สาวกูเหมือนกูไว้มันกับปั้น
กูจะเว้าสู่ฟัง
น้ำหมอยู่
เมื่อวานนี่กูไปหน้ากู
เออ
กูพ่อสาวก่อยคุดอีกระปูอยู่มันก็ไปจีบ มันเมื่อเช้านี่กูไปห่วยแม่งนี่
อีไก่กูนากูมันเขียด
เออ เมื่อเช้านี่กูไปห่วยกันวะ กูว่าซุ่มบักโย่ซุ่มบักบีนนั่งเล่นยนห่วย
เออ
มันก็ไปจีบบักโย่ว่ามาขอดผู้ชายกูไหลแม่งนี่
ผู้ชาย มาก็ผู้ชาย
สายเหลืองแมงนี่
วิจิวัน
คบกับพี่ขี้ไม่ต้องเบ่งกูว่า
มักเยอะ
กูว่าบักโย่ดิเหลืองตาย มึง อีกเทื่อนึงร้านย่ายไผ่นี่
เออ
กูไปเสื่อนมักฝรั่ง กับไฟแสก
เออ
สาวแพมซื้อของอยู่มันก็ไปจีบ
โอ้ย
กูเฮ็ดหลายมันสิเอาเบิดบ้าน
เจ้าสู้
ในใจอยากได้สองในสมองอยากได้เบิดบ้านบักห่านี่แม่ง โอ้
สันดานไม้เรือ
ว่าแต่ว่าโปรเจกต์เท่านี้ห้าสิบไปใส่มึง
หมอลำเนี่ยเจียว
บ้านเด
บ้านนั่นนี่ ทงหน่อยนี่นี่นี่
คณะยังล่ะ
ใกล้ๆอย่างวะ คณะหยังวะ โอ้ข่าวบอกกวางเลยกู
คณะผัก
คณะหมูกรอบ
ปะคุยบ่แม่นแล้วปฐมบันเทิงศิลป์
บ่
เออ
เอา
สอดแกงห้องมือแรง
จัดไป บ่ล่ะกู สมัยได้กี่นี่หมอ
เป็นยังไงเพื่อน
เว้ยลัดตีกูนะ
บ้านไหน
นี่แหละตรงน้อยนี่แหละไปได้กี่
เว้ยมันก็สิโหแถวมันสิไปอยู่บ่มือแรงนี่เฮา
โอ้ยสิบสิบเนาะกูผู้เดียวนะหมอ
มึงรอดบ่
<laughs> กูตาย
ปะคุย เว้ยมึงสิรอด
เมื่อกูกวางเอาเยอะเนาะ ตุ๊บตับตุ๊บตับบาทเดียว
มันคือรอดไปไหนสิมึง
โอ้ยรอดได้กับพวงจังสิแล้วได้เลี้ยงง่ายนี่ละเพื่อน
เออ ไปกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกบวกหนึ่งก่อน
โอเคโอเคเพื่อน
จัดมา วิสกี้ขาว โอ้
บวกเศร้า
อ่าอืม
เดี๋ยวกูไปหาแม่กูเด้อแม่กูใส่ไปซื้อผักบุ้งว่ะ
ห่อนห้องห่อนใส่ เอา สร้างว่าดิ
เดี๋ยวกูมาหา
เป็นหมูกูแน่เลี้ยงงัวนี่บ่มีหมูเด้
เออเดี๋ยวกูมาหาเพื่อน
ร้องเพลง
มึงกินชากู
เออ
บอดีเฮาเมาได้ทีเฮามื้อแรง
พอดีกูตายก่อนนอนเอ็ดเลียดอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวกูปลุกเพื่อน
เอ้ยมึงเอางัวเมื่องานกูน้ำเด้อ
เออเออเออ
ไปไป
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมา
เอ้ย เฮ้ย ไปไป
ไปอยู่บ่ดิ
เอ้เที่ยงอยู่
ไปไปเดี๋ยวกูมา
เดี๋ยวกลับไป เจอกันเที่ยวหมูแรง
โอเคโอเค เจอกัน
เอ้ยมึงอย่านะ อย่านะอย่ารักงัวกูนะ
กูรัก
บ่แม่นผู้ร้าย บ่แม่นหลายใจ บ่ได้หล่อเลือกได้แค่ผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้น ที่ดันพบคน แสนดีสองคนพร้อมกันบ่เคยคาด
เอาวันมาแม่เพื่อนวันเกิดกูมือนี่มามามา
มันแมนบ่หึมันแมนบ่นี่ มันแมนบ่
นั่งไปกันนั่งแน่นี่
มาเฮ้ย เอากูลิ้นให้มึงเนี่ย เพื่อน
อ่า
เพื่อนเพื่อน
โอ้ประกัน
คอยอยู่ข้างๆไม่ว่าเจอทุกอย่างไรดี อีกคนห่วงใย
เอาตะวันหมู่ก่อยติ
คอยให้กำลังใจทุก
บ่แม่นหมู่อันนี้ผู้ว่าเฮาคบกันได้หลายเดือนแล้ว
ตรงนี
เอาก้อยคือบอกจังซี่
้ อ้ายว่าดีก็ให้เลือกใคร
ตะวันยังคบกับเฮาอยู่เดิ ตะวัน ยังจำมือเฮากินเหล้าบ่ได้บ่เฮายังมีหยังกันอยู่แหม
สิเลือกผู้ใด ก็เสียดายอีกคน
โอ้ยอย่ามายุ่ง
วัน
ถึงแม้อ้ายมี
เธอคือเฮ็ดกับเฮาจังซี่ มื้อนั้นเธอคือไปจีบเฮาอยู่ร้านยายไผอยู่เลย
เหตุผล แต่คนคงบอกเข้าใจ
เธอคือบอกว่าเธอบ่มีไผ
สิหนักปานใด
มึงก็เฮ็ดกับกูจังซี่
อ้ายสิถือย้อนปล่อยมือผู้หนึ่งบ่ได้ ปล่อยมือนั้น
สุเฮ็ดกับกูจังซี่
ก็เจ็บในใจคือเก่า
ซุ่มซัว
แต่ว่าเฮาบ่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนจั่งซี้ เฮาเลิกกันซะ บักคำเขี้ยว
สิเลือกผู้ใด ก็เสียดายอีกคน ถึงแม้อ้ายมีเหตุผล แต่คนคงบ่เข้าใจ มันอาจดูแล้วแต่วันนี้บ่มีปัญญาเลือกไผได้โปรดให้อ้ายอ่อนเอาไว้สองคนได้ บ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เฮ็ดหยังอยู่เนาะหมู่กูนี่เนาะ มือแต่แนวเฮ็ดเนาะมึง
โอ้ย เมื่อกี้ กูส่องหาดาวอังคารไหม
กูรู้เว้าไปทั่วบักกล้วยเอ้ย
เอ้ากูเห็นอีหลีได้ใส่
ใส่ล่ะ
เนี่ยเมืองเมือง
โอ้ กูบ่เห็นดอกดาวข้าน เห็นแต่ดวงอาทิตย์เดียมตาอยู่นี่
ว่าอยู่หนาคือแดง
เออเมื่อกี้ได้อยู่ผมวันเกิดกู ซีประจันบานมาว่าหนากันเพื่อน
ไปล่ะ
อีโม
โอ้ โอ้ บักตะวัน
ถูกต้อง
แม่นบัก
ถูกต้อง อีก้อย
เออ
อีดาเขียนมึงอะไรเพื่อนเด้อ
สาวหนาเขียด
อีแทมบักโย่ผู้พ่อหนากันซีประจันบาน
เออ
ว่ามันเกิดยังขึ้น
เกิดยังล่ะ
เกมสิครับพี่น้อง
เสร็จแล้วคนเจ้าสู้
มึงเบิ่งไว้เพื่อนอย่าเจ้าสู่กับมันเด้อ
เออ กูนี่มันหักไผหักทีละคนดิ มึงเสียบ่
ยัง
เอา
เสีย
มึงเสียกูบ่
เสีย
กูหักแล้วกูหักจริงแต่มันทิ้งกู ไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่ากูมันรอเนาะ กูเตะหาก็เขียดกูเตะหมอแบดหาไปสันเนาะสาวผู้สาว เด้
มันก็สีคัก
กูเตะหาคุบความแล้วกู คุบความ สาวแล้วผู้สาว มึงอย่าไปซีเรียส
โอ้ยกูไม่อยากมีหรอกมันคำผ่านมา
วันนี้สรุปเป็นไงบักนั้น
โอ้มิตรภาพหมู่กันแตกเบิดเพื่อน อีโมอันเอียนก่อยกับเอียนแพมกัน เศร้าเป็นหมู่กัน บักโยกับบักตะวัน ก็แตกกันเลย
นั่นแหละ อย่าหาทำ มึงอย่าเฮ็ดให้เขาได้
โอ้กูบ่เฮ็ดดอกแนวจังซั่นมันซัวจังซั่น
มันเสือแมงอีหลีบักนี่
กูว่าอยู่
อีหลีเลย
มันคือเฮาเลยคน
คนดีนะ
ผู้สาวก็มีไง
นี่มึงไต่หากู จำไว้ครับฝากสุดท้าย อย่าหาทำ กันกันเจ้าสิเฮ็ดจี ทักแชทผม เดี๋ยวพาไต่หาสาวผู้สาวอิอิ เนาะ
โอเค number one
จับมือ จับปะ
ตากล้องไม่เรียกเราว่าตากล้อง
นั่งดีๆนะ
โอ้ยกินมูมี่ไหม
หนึ่ง
ไม่ต้องพูด
หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสอง นี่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 
จ้องจ้องตากันจ้องตากัน หูฟังหมดแล้ว โอ้โห
สูกูอยาก
เออเออ
แต่ว่าถ้าบ่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนสี่
อย่าฝ่าสู้ต่อเลิก
เออ
โอ้ย